ในจังหวัดเชียงใหม่เหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันหนึ่ง ลูกสาวของผู้เสียชีวิตพบแม่ของเธอในสวนหลังบ้าน แต่สิ่งที่เห็นทำให้ทุกคนต้องตกใจ ศพของเธอถูกตัดศีรษะและวางอยู่ในลักษณะที่น่าสยดสยอง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากเพื่อนบ้าน หลังได้ยินเสียงผิดปกติจากบ้านหลังนี้ เมื่อเข้าตรวจสอบก็พบร่องรอยการต่อสู้ โต๊ะและเก้าอี้ล้มระเนระนาด และมีคราบเลือดบนพื้น สิ่งที่ทำให้คดีนี้น่าตกใจยิ่งขึ้น คือประตูบ้านถูกล็อกจากด้านใน แต่ผู้เสียชีวิตกลับถูกพบในสภาพชวนสยดสยอง หลังการสืบสวนเบื้องต้น พบว่าผู้ต้องสงสัยเป็นคนในครอบครัว หลานสาวของผู้เสียชีวิตถูกควบคุมตัว และพบหลักฐานคราบเลือดบนเสื้อผ้า ผู้ต้องสงสัยยอมรับสารภาพว่า เขาไม่ได้ตั้งใจฆ่า แต่เหตุการณ์กลับบานปลายจนไม่สามารถควบคุมได้ ตอนนี้คดีอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจเชียงใหม่ และชาวบ้านยังคงหวาดกลัว นี่คือเรื่องราวของคดีฆาตกรรมสุดสะเทือนขวัญในครอบครัว